ในแคว้นอุตรา มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ชื่อกุศลันทะ อาศัยอยู่กับภรรยา ทั้งสองเป็นคนจิตใจดี ในทุกๆเจ็ดวัน ก็มักจะแบ่งสิ่งของแจกจ่ายเลี้ยงทานอยู่เสมอ พร้อมกันนั้นก็ยังรับเลี้ยงคนที่ไม่มีที่ไป ให้มาเป็นเด็กรับใช้ ได้มีอาหารกินและสอนการทำไร่นาให้อีกด้วย วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้าน ก็มีหญิงชราคนหนึ่ง นางสวมชุดสีดำซึ่งเป็นเนื้อผ้าชั้นดี ดูแล้วไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ชุดนั้นปกคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าของนาง หญิงชรามายืนรอรับอาหารอยู่ สีหน้าของนางนั้นแข็งกระด้าง สายตาจับจ้องที่กุศลันทะตลอดเวลา เด็กรับใช้ที่เห็นท่าไม่ดีและดูไม่เป็นมงคล จึงคิดจะรีบเดินไปถาม และบอกให้นางออกไปเปลี่ยนชุดเสียแล้วค่อยกลับมารับอาหาร แต่ทว่ากุศลันทะกลับห้ามเอาไว้ แต่แล้วเมื่อถึงช่วงที่นางกำลังรับอาหาร นางก็แสดงท่าทีไม่เหมือนเช่นชาวบ้านคนอื่นๆ นางเงยหน้ามองกุศลันทะและเอ่ยเสียงเรียบว่า ท่านพราหมณ์แจกจ่ายทานเยอะเช่นนี้ ท่านไม่กลัวว่าวันใดวันหนึ่งตนจะตกยากเองหรือ จากคำที่สตรีชราเอ่ยออกมา สร้างความฉงนให้แก่กุศลันทะเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ทำเพียงยิ้มและเอ่ยตอบกลับไปว่า ไม่หรอกแม่ท่าน ข้าแจกจ่ายทานมาหลายปีแล้ว ข้าไม่เคยนับเงินและสิ่งของที่แจกจ่ายออกไป ข้านับเพียงแค่ว่า วันนี้ข้าแจกจ่ายได้กี่คน และคนเหล่านั้นกินอิ่มหรือไม่ หญิงชราได้ฟังก็ยิ้มออกมา นางรับเอาสิ่งของจากกุศลันทะและเอ่ยตอบว่า ท่านเป็นคนจิตใจดี ข้าเชื่อว่าจากนี้ท่านจะต้องปลอดภัย แต่คนอื่นๆข้าไม่รู้ หากเกิดฝนตกครั้งใหญ่จงรีบหนีขึ้นที่สูง คำพูดไม่เป็นมงคลนี้สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับชาวบ้านที่ได้ยินเป็นอย่างมาก เนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูร้อน ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกเลยสักนิด หลังจากพูดจบ หญิงชราก็เดินกลับออกไป และไม่มีผู้ใดพบเห็นนางอีกเลยนับจากวันนั้น กุศลันทะและภรรยามีบุตรทั้งหมดหกคน เป็นบุตรชายสามคนและบุตรสาวสามคน บุตรชายทั้งสามกำลังเติบโตเข้าวัยหนุ่ม หนึ่งในสามนั้นเป็นคนขี้โรคและอ่อนแอ สามวันดีสามวันล้มป่วย กุศลันทะเชิญหมอมากฝีมือจากต่างเมือง แต่ก็ล้วนแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ถึงกระนั้นแล้ว กุศลันทะก็ยังสอนเรื่องการค้าขายให้ แม้ทั้งสามจะไม่ค่อยเข้าใจมากนัก แต่ทว่าก็ยังพอมีความรู้ติดตัวบ้าง ส่วนบุตรสาวทั้งสามคนนั้น บุตรสาวคนโตซึ่งเป็นบุตรสาวคนที่สี่ก็ยังคงเด็กกว่าบุตรชายทั้งสามอยู่ดี และบุตรสาวคนเล็กก็เพิ่งจะอายุครบสองปีเมื่อไม่กี่วันมานี้ ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขานั้นถือได้ว่ามั่งคั่ง ดังนั้นคำพูดที่ได้ฟังจากหญิงชราจึงไม่เก็บมาใส่ใจและคิดมาก แต่ทว่าหลังจากนั้นได้ไม่นาน เส้นทางชีวิตของพวกเขาก็เกิดพลิกผัน ในกลางดึกคืนหนึ่งของฤดูร้อน เมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้าในยามราตรี ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครคิดว่า เมฆขนาดมหึมานั้นจะตกลงมาเป็นสายฝนห่าใหญ่ ติดต่อกันถึงสามวันสามคืน และก็ไม่มีใครคาดคิดหรือไว้ตัวทัน เมื่อน้ำป่ามหาศาลไหลทะลักมาจากยอดเขา กวาดเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้น ชาวบ้านหลายๆคนรวมไปถึงครอบครัวของกุศลันทะ ไม่มีแม้แต่เวลาจะหยิบฉวยเอาของมีค่าติดไม้ติดมือมาด้วย ลำพังแค่พาบุตรชายและบุตรสาวออกมาให้ครบ ก็แทบจะไม่ทันแล้ว ในตอนนี้ชีวิตอันมั่งคั่งของกุศลันทะและครอบครัวไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป จากที่เคยแจกจ่ายสิ่งของให้กับผู้อื่น กลับกลายเป็นผู้ตกยากเสียเอง กระท่อมไม้ที่ใช้เศษไม้สร้างขึ้นพอให้กันแดดลมฝน คือที่ที่พวกเขาใช้อาศัยอยู่ในตอนนี้ เอาล่ะทุกคนมาทานอาหารกันก่อนเถิด วันพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะออกไปดูว่าเขาแจกจ่ายสิ่งของอะไร และจะนำมันกลับมาให้พวกเจ้าได้กิน บนโต๊ะไม้เก่าๆ ปรากฏแป้งอยู่เจ็ดชิ้น และน้ำข้าวต้มที่ต้มจนเม็ดข้าวแตกออกเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ บุตรชายทั้งสามนั้นเข้าใจสถานการณ์ดี เพราะโตรู้ความแล้ว แต่ทว่าบุตรสาวกลับไม่เป็นเช่นนั้น ท่านพ่อลูกหิวข้าว เราพอจะมีข้าวหรือไม่เจ้าคะ บุตรสาวคนที่ห้าเอ่ยขึ้นมาด้วยความที่ยังเด็กจึงไม่รู้อะไร นางเพียงพูดแบบที่พูดเช่นทุกครั้งตอนที่ตนเองหิว และด้วยความที่ต้องกินอาหารเช่นนี้มาถึงสี่วันแล้วจึงได้ถามออกมา กุศลันทาและภรรยาหันไปมองหน้ากัน ไม่มีคำพูดใดๆเอื้อนเอ่ยออกมา มีเพียงมือของสองสามีภรรยาที่ฉีกแผ่นแป้งที่ตนเองมีและวางลงบนจานของลูกทั้งหกคน กินเสีย หากลูกไม่อิ่มหลังจากฝนหยุดตกแล้ว แม่กับพ่อจะออกไปหาของป่าและปลาในแม่น้ำมาย่างให้ลูกกิน ผู้เป็นภรรยาเอ่ยและยิ้มให้ลูกๆอย่างอ่อนโยน หลังจากที่สายฝนหาใหญ่ถล่มและน้ำป่าพัดพาเอาทุกสิ่งไปจนหมดสิ้น ฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องมาอีกสี่วัน ข้าวที่หามาได้ล้วนเป็นข้าวที่หลงเหลืออยู่ และไม่ถูกน้ำพัดพาไป แปดชีวิตต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก แม้กษัตริย์จะส่งทางการมาช่วยเหลือและแจกจ่ายอาหาร แต่จำนวนผู้ที่ประสบภัยมีมากจนสิ่งของแทบจะไม่เพียงพอให้แจกจ่าย และสถานที่เส้นทางก็ถูกตัดขาด หลายคนไม่สามารถออกไปรับสิ่งของแจกจ่ายและช่วยเหลือได้ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ก็คลี่คลายเมื่อฝนหยุดตก แต่กุศลันทะก็ไม่เหลือสิ่งใดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์บ้านและสมบัติทั้งหมดที่เขามี จากผู้ที่เคยมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สมบัติและเงินทอง จึงเหลือเพียงแค่เสื้อผ้าติดกาย และที่นาเพียงเท่านั้น แต่ที่นาของกุศลันทะกลับไม่เหลือต้นข้าวแม้สักแปลงเดียว เพราะเป็นทางน้ำไหลผ่าน หากเขาต้องการข้าว เขาก็ต้องลงมือปลูกมันใหม่ทั้งหมด เมื่อพราหมณ์ผู้มั่งคั่งยากจนลง เด็กรับใช้ก็ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ดังนั้นทุกคนในครอบครัวของกุศลันทะ จึงต้องออกไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ หลายเดือนผ่านไป ในทุกๆวัน กุศลันทะและภรรยาจะจูงแม่วัวไปที่ตลาดแล้วขายนมวัว ถึงจะได้เงินมาแต่ทว่าก็ไม่เพียงพอต่อแปดชีวิต และหลังจากขายนมวัวเสร็จก็จะปลูกพืชผลในแปลงนา เพื่อเอาไว้ขายและกินประทังชีวิต น้องหญิง วันนี้เราได้เงินเท่าไหร่หรือ เขาเอ่ยถาม สิบกหาปณะเจ้าค่ะท่านพี่ วันนี้น้องได้ปลามาจากแม่น้ำที่ท้ายไร่ วันนี้เราจะกินปลาย่างกันนะเจ้าคะ ภรรยาเอ่ยออกมาและส่งยิ้มให้เขา กุศลันทะได้แต่ยิ้มตอบกลับไปด้วยใบหน้าที่เจือไปด้วยความเศร้าหมอง และแน่นอนว่า เงินเพียงเท่านี้ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงทุกคนในบ้าน แต่แล้วบุตรชายทั้งสามก็เดินเข้ามาแล้วเอ่ยขึ้นว่า ที่นาของชาวบ้านคนหนึ่งจะทำการเก็บเกี่ยว ต้องการคนไปช่วยเกี่ยวข้าว รุ่งขึ้นพวกลูกจะแบ่งกันไปลงแรงช่วยเกี่ยวข้าว เพื่อจะได้ค่าจ้างกลับมาบ้าง ดังนั้นในทุกๆวันหลังจากนั้น บุตรชายและบุตรสาวของกุศลันทะสามคนจะไปช่วยเกี่ยวข้าวในนา ส่วนคนที่เหลือที่โตพอจะรู้ความก็จะตามออกไปด้วย เด็กๆที่เหลือจะนั่งคอยใต้ร่มไม้ เมื่อเกวียนแล่นผ่าน พวกเขาก็จะเก็บเศษข้าวที่หล่นจากเกวียน ทำเช่นนี้ในทุกๆวัน และนำข้าวกลับมาเพื่อต้มกิน ชีวิตของพวกเขาถือว่ายากลำบากมากทีเดียว วันหนึ่งของหน้าร้อน ในขณะที่กุศลันทะกำลังจูงแม่วัวเดินผ่านป่าไผ่เพื่อไปที่ตลาด เขาก็เห็นพุ่มไม้ยืนต้นตายต้นหนึ่งกำลังมีไฟลุกโชนอยู่ ใกล้ๆกันนั้น มีงูพิษตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกไหม้ ไม่รอช้า กุศลันทะจึงวิ่งเข้าไปช่วยมัน เขาหยิบต้นไผ่แห้งแล้วยื่นไปทางมัน และงูที่โชคร้ายก็ตอบรับการช่วยเหลือโดยการเลื้อยขึ้นมาบนไม้และหนีจากไฟที่กำลังลุกไหม้ได้ แต่ทว่าเนื้อตัวของมันกลับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่หลายส่วน แต่โดยความที่เป็นคนมีเมตตา เขาจึงนำใบผักหนอกมาบดและแปะเข้าไปที่ลำตัวของมัน ทว่าครู่หนึ่งหลังจากนั้น งูพิษก็เริ่มดีขึ้น มันค่อยๆชูคอช้าๆ และแผ่แม่เบี้ยออก ส่งเสียงขู่ฟ่อขณะที่กำลังเลื้อยไปใกล้มือของกุศลันทะ ดวงตาของมันเป็นประกายและหมายมั่นที่จะฉกผู้ที่ช่วยชีวิตของมัน กุศลันทะพราหมณ์เมื่อได้เห็นดังนั้นก็เริ่มคิดได้ แต่ก็สายเกินไปแล้ว เขาวางมือลง ค่อยๆถอยหลังช้าๆ และเริ่มร้องไห้คร่ำครวญถึงความโง่เขลาของตนเองที่ช่วยสัตว์ผู้อกตัญญู แต่แล้วงูพิษตัวนั้นก็เอ่ยถามเขาว่า
โอ้สหายพราหมณ์เจ้าร้องไห้ทำไม
กุศลันทะจึงตอบกลับไปว่า ตอนนี้เจ้าตั้งใจจะฆ่าข้า นี่คือการตอบแทนของเจ้าต่อผู้ที่มีพระคุณเช่นนั้นหรือ
จริงอยู่ที่ท่านช่วยข้าจากความตายอันน่าสยดสยอง แต่ข้าพเจ้าจะระงับความหิวได้อย่างไร ข้าพเจ้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
งูตอบ เจ้าพูดถึงความหิวโหยของเจ้า เจ้ามีเพียงตัวคนเดียว แต่สำหรับข้า หากข้าตายไป มิใช่เพียงแค่ชีวิตของข้า แต่ภรรยาที่น่าสงสารและบุตรทั้งหกคนของข้านั้น จะหาที่พึ่งจากที่ใดได้อีก กุศลันทะเอ่ยตอบ สีหน้าเขาดูกังวลมาก งูพิษเมื่อเห็นความกังวลของกุศลันทะ มันจึงนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาอสรพิษจ้องมองไปยังเหยื่อตรงหน้า ก่อนที่มันจะอ้าปากและคายอัญมณีล้ำค่าออกมาทั้งหมดเจ็ดก้อน และสั่งให้กุศลันทะนำมันกลับไปที่บ้าน และมอบให้กับภรรยาของเขาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนับจากนี้
เอาสิ่งนี้ไปสิ ข้าพเจ้าให้ท่านทั้งหมด เพียงแต่มีข้อแม้ว่า หลังจากนี้สามวันท่านจะต้องกลับมาที่นี่ เพื่อเป็นอาหารของข้าพเจ้า นี่เป็นสิ่งตอบแทนที่ข้าพเจ้าพึงให้ท่านได้ แต่หากท่านไม่รับน้ำใจตอบแทนนี้ของข้าพเจ้า ก็ถือว่าบุญคุณของเราหายกัน ข้าพเจ้าก็จะไม่ปราณีท่านอีกต่อไปในฐานะที่ท่านเป็นอาหารอันโอชะ
กุศลันทะไม่มีทางเลือกอื่น อัญมณีตรงหน้านั้นเม็ดใหญ่มาก ดูแล้วเพียงพอให้ชีวิตของภรรยาและลูกๆ อยู่กินได้อย่างไม่ขัดสนหลายสิบปี เทียบกับชีวิตของเขาในตอนนี้แล้ว ตนต้องออกไปขายนมวัวในตลาด ลูกๆต้องไปทำงานตั้งแต่เล็กๆ บางคนก็ต้องลักขโมยเอาเศษข้าวที่ตกพื้นมาหุงกิน ชีวิตในตอนนี้ของเขาช่างน่าอัปยศ หากไม่มีเขา แต่ชีวิตของภรรยาและลูกๆดีขึ้น เขาก็ยินยอม ได้สิ เวลาเย็นของวันที่สาม ข้าจะกลับมาหาท่านที่นี่ เพื่อที่จะเป็นอาหารของท่าน โดยความรักที่มีต่อภรรยาและลูกๆ กุศลันทะจึงตอบตกลงและสัญญาว่าจะกลับมา เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็เจอภรรยาที่กำลังวุ่นวายอยู่ในครัว หญิงสาวที่เคยงดงามและมีค่ารับใช้ก่อนหน้านี้ กลับกลายเป็นเพียงสตรีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้ามีคราบเขม่าวควันและไรผมชื้นเหงื่อ แต่เมื่อนางหันมาเห็นกุศลันทะ ใบหน้านั้นก็เผยรอยยิ้มอ่อนโยนออกมา กุศลันทะคิดเสมอว่าตนนั้นช่างโชคดี ที่ได้นางมาเป็นภรรยา นางทั้งใจเย็น อ่อนโยน มีเมตตา และเป็นภรรยาและมารดาที่ดีของบุตรทั้งหกคน ถึงแม้เขาจะจากไปก็เชื่อได้ว่า นางจะสามารถอยู่ต่อไปได้ และเลี้ยงดูบุตรทั้งหกคนของพวกเขาเป็นอย่างดี และเขาก็สลัดความคิดอื่นออกไปเมื่อภรรยาเดินเข้ามาใกล้และส่งยิ้มเอ่ยถาม ท่านพี่ดูนี่สิ วันนี้ข้ามีพืชผักหลายอย่าง ท่านรีบอาบน้ำเถิด แล้วมาทานอาหารเย็นด้วยกัน กุศลันทะยังไม่เดินไปไหน เขานั่งลง หยิบเอาถุงอัญมณีออกมาและมองหน้าภรรยา น้องหญิง ข้าต้องขอโทษที่เราทุกคนต้องมาลำบากเช่นนี้ แต่ต่อไปนี้เจ้าและลูกๆจะไม่ต้องลำบากอีก นี่เป็นอัญมณี ข้าได้มาระหว่างทางพาวัวไปตลาด เจ้าเปิดดูสิ สิ่งนี้จะทำให้เจ้ากับลูกของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ภรรยารับเอาถุงอัญมณีและเปิดดู ก่อนเอ่ยออกมาว่า ท่านพี่ของล้ำค่าเช่นนี้ท่านไปได้มันมาจากที่ใด นางถามสีหน้าฉงน ระหว่างทางข้าได้ช่วยเหลือคนผู้หนึ่ง เขาจึงให้มันมาแก่ข้า หลังจากนั้น ภรรยาของเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร นางเก็บอัญมณีนั่นไว้แล้วจึงทำอาหารต่อ สามวันต่อมากุศลันทะก็กลับไปที่ป่าโดยบอกกับภรรยาว่า วันนี้ให้นางและบุตรทั้งหกคนทานอาหารเย็นได้เลย เพราะว่าตนอาจจะกลับมาช้ากว่านั้นเขาทำใจเดินจากมาด้วยน้ำตาคลอ และเมื่อมาถึงเขาก็พบว่างูพิษยังคงอยู่ที่เดิม แต่ทว่าครั้งนี้บาดแผลของมันหายเป็นปกติแล้ว
มาแล้วหรือท่านพราหมณ์ ท่านพร้อมหรือไม่ที่จะเป็นอาหารอันโอชะของข้าพเจ้า
งูพิษเอ่ยถาม กุศลันทะถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนเอ่ยตอบออกไป แน่นอนว่าข้าพร้อม งูพิษค่อยๆเลื้อยเข้าไปใกล้กุศลันทะ พลันมันก็เอ่ยถามขึ้นมาอีก
มีเวลาถึงสามวัน เจ้ากลับไม่คิดหนีไปช่างโง่งมเสียจริง ภรรยาของเจ้ารู้หรือไม่ว่าสามีที่โง่งมของนาง เอาชีวิตตนเองมาแลกกับอัญมณีเจ็ดเม็ด
อย่าได้ชักช้ารีรออีกเลย หากเจ้าบอกว่าข้าเป็นเหยื่ออันโอชะของเจ้าก็จงรีบสังหารข้าเสีย กุศลันทะเอ่ยและหลับตาลง ยื่นมือออกไปเตรียมให้งูพิษฉก แต่ทว่าเขาก็รออยู่พักใหญ่ งูพิษก็ยังไม่ฉกเขาเสียที ดังนั้นเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้น ก่อนจะพบว่างูพิษกำลังชูคอมองเขาอยู่ เจ้าจะสังหารข้าได้เมื่อไร เขาเอ่ยถาม แต่เจ้างูไม่ตอบในทันที มันกลับค่อยๆสำรอกเอาอัญมณีอีกเม็ดออกมาและเอ่ยว่า
รับไปสิ อัญมณีเม็ดสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าจะให้เจ้า
กุศลันทะชงนใจ เขาเอ่ยถามกลับทันทีและก็ได้คำตอบว่า เดิมทีงูตัวนี้ไม่ใช่งูพิษ แต่มันคือโจรชั่วใจบาป ที่ครั้งหนึ่งเคยล้มป่วยและได้กุศลันทะช่วยชีวิตเอาไว้ และเลี้ยงดูโดยการให้เป็นเด็กรับใช้ไม่ต้องไปตกระกำลำบากอีก แต่เขาก็ทรยศบุญคุณโดยการแอบย่องไปขโมยเอาอัญมณีมาจากคฤหาสน์ของกุศลันทะ โดยที่กุศลันทะไม่รู้ และเพราะความโลภจึงได้กลืนเอาอัญมณีลงท้อง เพื่อที่จะได้หยิบอัญมณีมาได้ทีละมากๆ โดยไม่ถูกผู้อื่นสังเกตเห็น แต่เคราะห์ร้ายที่โจรชั่วนั้นบุญน้อย เม็ดอัญมณีทำให้เขาหายใจไม่ออก ก่อนสิ้นใจลงขณะวิ่งหนีออกมา ผลกรรมนั้นทำให้เขามาเกิดเป็นงูพิษอาศัยอยู่ในป่าไผ่ ในท้องของงูพิษยังคงมีอัญมณีที่กลืนเข้าไป เมื่อเจอกุศลันทะจึงคิดนึกย้อนอดีตได้ และนึกคิดสำนึกในบุญคุณที่เคยถูกช่วยเหลือถึงสองครั้ง มันจึงสำรอกเอาอัญมณีออกมาให้แก่กุศลันทะ และออกอุบายทดสอบจิตใจเขาเล็กๆน้อยๆ หากเขายังคงจิตใจดีมีเมตตาและยึดมั่นในสัจจะ มันก็จะคืนอัญมณีชิ้นสุดท้ายให้แก่เขา แน่นอนว่าการสำรอกเอาอัญมณีออกมานั้น งูพิษเจ็บปวดแสนจะพรรณนา เพราะความคมของอัญมณีได้บาดชิ้นส่วนภายในของมันจนหมดสิ้น
ข้าพเจ้าขออวยพรท่าน นับแต่นี้ต่อไปขอให้ท่านจงพบแต่ความสุข และมีชีวิตที่ผาสุกสมกับความเมตตาที่ท่านมีให้กับทุกคน
หลังจากแสดงความปรารถนาให้กุศลันทะได้มีชีวิตยืนยาว และมีความสุขกับภรรยาและลูกๆ งูพิษก็สิ้นใจตายทันที กุศลันทะกลับมาบ้านและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับภรรยาฟัง และนางก็ร้องไห้ออกมา นางคิดไม่ถึงว่าตนเองเกือบจะต้องสูญเสียสามีไป เพราะความลำบากที่พบเจอเทียบไม่ได้เลยหากครอบครัวจะต้องมีคนใดคนหนึ่งจากไป นับแต่นั้นมา กุศลันทะก็นำอัญมณีส่วนหนึ่งไปแลกเป็นเงิน และทำไร่นากลายเป็นผู้มั่งคั่งได้อีกครั้ง และที่สำคัญ ตัวเขา ภรรยาและลูกๆ ก็ยังคงมีน้ำใจ และมีเมตตาแจกจ่ายทำทานต่อผู้อื่นเช่นเดิม ความมั่งคั่งที่มี เราไม่มีทางรู้เลยว่า ความมั่งคั่งนั้นจะหายไปเมื่อใด แต่หากเราเป็นคนมีเมตตา มีสัจจะ ไม่ย่อท้อ ความมั่งคั่งนั้นก็จะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้องจากที่ใดเลย